สวัสดีค่ะ ครูเอก Friend of CountUp ค่ะ อยู่บ้านแต่ยุ่งตลอดเลย ไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวออกไปไหนเลย โอ้ย หน้าโทรมมากเลย
วันนี้นะคะครูเอกติดต่อบอลมาอีกแล้วนะคะ อยากได้เทคนิคในการแต่งหน้า work from home นะคะ แล้วก็แต่งหน้าแบบสวยทะลุแมสแต่เพื่อนๆก็ทราบใช่ไหมคะว่าถ้าครูเอกติดต่อมาเนี่ยงานมันต้องแบบไม่ง่ายแน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวบอลจะเอาเทคนิคไปฝากกับทุกคนนะคะ ในเรื่องของการแต่งหน้านะคะ ทุกอย่างเนี่ยสำคัญหมดเลย แต่กรณีสวมแมสเนี่ยจุดที่ต้องเน้นนะคะก็คือ shading จมูกค่ะ แม้ว่าจะเห็นแค่ครึ่งเดียวนะคะ ความโด่งสันเป็นคมก็ต้องยังอยู่ใช่ไหมคะ
ชอบค่ะ เอาจมูกเบลล่าเลยนะคะ
ได้ค่ะยังต้องการเหมือนเดิมนะคะ
ยังต้องการเหมือนเดิมเลยค่ะพี่บอล <laughs> อย่างนี้ถ้าใช้สีเข้มแล้วมันมันดูไม่เด้งเกินไปเหรอคะพี่บอล
อันนั้นเขาใช้เป็นเนื้อครีมแต่อันนี้เราจะใช้เป็นแป้งที่มีสีเข้มกว่า
ไหมคะ อืม
ผิวครูเอกหนึ่งเบอร์ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นเทคนิคดีค่ะ จะได้จำไปใช้บ้าง
ใช่ ค่ะ นี่ครูเอกหายใจสะดวกไหมคะบอลเฉดจมูกแคบไปไหมคะ
เออ <laughs> เต็มที่เลยค่ะ ยินดีที่จะไม่หายใจถ้ามันจะสวยขึ้นค่ะ
โอ้ยครูเอก
ยินดี
หลังจากที่เรา shading จมูกแล้วใช่ไหมคะอย่างเงี้ยตรงกลางก็จะเป็นสีไฮไลท์นะคะเหมือนกันค่ะแม้ว่าจะเห็นแค่ครึ่งหนึ่งนะคะเราก็จะต้องใส่สีไฮไลท์ลงไปนะคะเพื่อความโดดเด้งขึ้นมาค่ะ คราวนี้เราก็มาเขียนคิ้วกันนะคะเพราะคิ้วคืออะไรคะ
มงกุฎของใบหน้าค่ะ
หัวคิ้วจางหางคิ้วเข้มนะคะเทคนิคก็คือเขียนไปที่ตรงกึ่งกลางตาก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะคะเพจยังจำได้ไหมคะว่าความยาวถึงไหน
<laughs> หางคิ้วเข้ม ความยาวอย่าให้เอาไปเสียบหูได้เท่านั้นเอง
<laughs> บอลจะใช้ ตัวเขียนคิ้วที่เป็นอายแชโดว์ฝุ่นนะคะเพื่อที่จะได้ดูแนบเนียนไปกับผิวนะคะอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราใช้ดินสอเขียนเลยเนี่ยมันจะดูแข็ง วิธีเขียนคิ้วนะคะเพื่อให้ดูแบบสวยและดูอ่อนเยาว์ก็คือว่าสีจะต้องใกล้เคียงกับสีผมของแบบอะค่ะหรืออ่อนกว่าได้นิดหน่อย แต่จะไม่เข้มกว่าไม่งั้นมันจะปังปังปีนะ
<laughs> ปังพินาศเลยใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ ไฮไลท์สำคัญนะคะของการแต่งหน้าแบบสวมแมสนะคะก็คือดวงตาที่เด้งนะคะ
แต่ตอนนี้เวลาอายุเออห้าสิบอัพแล้วตาก็ตีลงชั้นตาก็น้อยลงทำยังไงคะแล้วมันจะปังทะลุแมสได้เหรอคะพี่บอล
ไฮไลท์หัวตานะคะอย่างเงี้ยก็จะทำให้ตาเราดูวิงวิงขึ้นอย่างเงี้ยใช่ค่ะตรงนี้ก็จะทำให้เราดูเด็กดูอ่อนกว่าวัยนะคะ
อ๋อ
Friend of CountUp เราก็ชอบหลายคนใช่ไหมคะแบบนี้
ใช่ค่ะอ่า
สำหรับปัญหาที่ครูเอกกังวลว่าหนังตาเยอะหนังตาตกใช่ไหมคะในแบบว่าสาวๆรุ่นเราอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ตัวที่เป็นตะข่ายอย่างเงี้ยนะคะยกตาขึ้นมาได้เลยค่ะ ครูเอกลืมตาค่ะอืมเห็นไหมคะตาก็เบิกขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะเคล็ดลับสำคัญของการสวยทะลุแมสที่ครูเอกอยากได้นะคะก็คือการติดขนตาค่ะดวงตาของเราจะได้เด้งขึ้นมานะคะจะได้สวยทะลุแมสสมใจครูเลยนะคะ
จัดเลยค่ะ
ได้ค่ะ จริง
เป็นยังไงบ้างคะ สวยสมใจครูเอกเลย สวยปังทะลุแมสของแท้เลยค่ะ อะไรเนี่ย คอมเป็นอะไรเนี่ย ใครนัดเราประชุมบ้างเนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อน
ในการแต่งหน้าผ่านการประชุม Zoom นะคะสิ่งที่ต้องเน้นก็คือความชัดของใบหน้าแล้วค่ะเอาเป็นว่าเปิดกล้องมาปุ๊บเห็นหน้าเราปุ๊บลืมไปเลยค่ะว่าจะประชุมหัวข้ออะไรจะต้องมาชมความสวยของเราก่อนอย่างเงี้ยครับคุณเอก
โอ้โห จัดไปเลยค่ะ พี่บอล
เวลาปัดแก้มเนี่ยจะต้องปัดตั้งแต่ ขมับไล่เข้ามากึ่งกลางตาดำแล้วก็ปัดกลับไป
อือหือ
อ่าห้ามต่ำกว่าปีกจมูกปัดแบบไล่สีอะค่ะจากเข้มมากลางมาอ่อน แก้มกับปากเนี่ยจะต้องไปในทิศทางเดียวกัน ตาอ่อนแก้มกลางปากเข้มเราจะไม่แข่งกันทุกส่วนให้มันเด่นนึกออกไหมคะอะไรเงี้ยอ่า
ค่ะ
เราทาปากให้ดูแบบจุ้ยจุ้ยหน่อยก็ทำให้ดูดูเด็กลงค่ะ
อ้าว เขาประชุม Zoom กันแล้วเหรอคะเนี่ย ยังไงเราก็พร้อมค่ะ วันนี้สวยมั่นใจ ทุกคนพร้อมที่จะประชุม Zoom กับครูเอกหรือยังคะ แล้วอย่าลืมติดตาม CountUp ทาง Facebook ทาง YouTube และทาง ไลน์ ด้วยนะคะ